ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าสิ่งที่ง่ายเกินไปมักมีราคาที่ต้องจ่าย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่หลงใหลในความงาม เธอชื่อ มุก ผู้หญิงธรรมดาที่ฝันอยากสวยเหมือนในโฆษณา เธอพยายามทุกวิธีเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เห็นในกระจก จนวันหนึ่ง มีคนแนะนำครีมลึกลับที่เรียกกันว่าครีมผีบอก มันไม่ใช่ครีมธรรมดา เพราะว่ากันว่าใครที่ได้ใช้ครีมนี้จะสวยเปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่คำสาปที่ซ่อนอยู่ในความงามนั้น ไม่มีใครเคยเล่าต่อ และมุกกำลังจะได้รู้ด้วยตัวเอง มุกจ้องมองกระปุกครีมสีดำมันวาวตรงหน้า ข้อความแนะนำบนกระดาษที่มากับกล่องยังคงวงเวียนอยู่ในหัว ทาตอนเที่ยงคืนห้ามพูดห้ามขยับตัวจนกว่าจะเช้า คำเตือนนี้ดูประหลาดและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน แต่ความอยากสวยก็เอาชนะความกลัว ในเวลา 5:59 น.มุกนั่งอยู่หน้ากระจก ห้องของเธอเงียบสนิทมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินดังเป็นจังหวะ ฉันจะลองดูสักครั้ง ถ้าครีมนี้ใช้ได้จริงชีวิตฉันจะเปลี่ยนไป เธอบอกตัวเองเบาๆ เที่ยงคืนพอดี มุกเปิดกระปุกครีมกลิ่นเย็นเหมือนสมุนไพรโชยออกมา เธอใช้ปลายนิ้วปาดเนื้อครีมแล้วค่อยๆทาลงบนผิวหน้า สัมผัสแรกของครีมให้ความรู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีใครเอาน้ำแข็งมาแตะที่ผิว เธอทาจนทั่วใบหน้าอย่างตั้งใจ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองกระจก เธอเห็นใบหน้าของตัวเองมันเยิ้มด้วยครีม แค่ครีมธรรมดาไม่มีอะไรน่ากลัว มุกคิดขณะถอนหายใจ เธอก้มหน้าหยิบกระดาษคำแนะนำขึ้นมาดูอีกครั้ง ห้ามพูดห้ามขยับตัวจนกว่าจะเช้า เธอพึมพำคำนี้ในใจแล้วพยักหน้า เวลาผ่านไปไม่กี่นาที มุกยังคงนั่งอยู่หน้ากระจก แสงจันทร์จากหน้าต่างสาดส่องเข้ามา ในห้องยังคงเงียบสนิท แต่จู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนจ้องมอง มุกเงยหน้าขึ้นมองกระจกอีกครั้ง ภาพสะท้อนของตัวเธอในกระจกยังอยู่ที่เดิม แต่บางอย่างรู้สึกไม่ถูกต้อง เงาของเธอในกระจกเหมือนขยับเล็กน้อย ทั้งที่ตัวเธอแน่นิ่ง มุกรีตามองอย่างไม่แน่ใจ คงตาฝาด เธอคิดในใจแต่ความเย็นที่หลังคอเริ่มทำให้เธอไม่สบายใจ ผ่านไปอีก10 นาที มุกพยายามไม่สนใจความรู้สึกแปลกๆ แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองกระจก คราวนี้เงาในกระจกของเธอแสดงสีหน้าประหลาด รอยยิ้มกว้างเกินธรรมชาติปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเงา ทั้งที่มุกยังคงทำหน้านิ่ง หัวใจของเธอเต้นแรง เธอเริ่มอยากลุกหนีแต่กฎข้อหนึ่งของการใช้ครีมนี้คือ ห้ามขยับตัวจนกว่าจะเช้า มุกกัดฟันพยายามตั้งสติ เสียงบางอย่างดังขึ้นในห้อง เหมือนเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินมาจากมุมมืด มุกเหลือบมองไปด้านหลังแต่ไม่เห็นอะไร เงากระจกของเธอยังคงยิ้ม และคราวนี้มันเริ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้กระจกมากขึ้น เหมือนมันกำลังจะออกมา เธอพยายามไม่ขยับตัวตามคำแนะนำ น้ำตาเริ่มคลอ เธอได้แต่เฝ้ามองเงาของตัวเอง ที่ค่อยๆยื่นมือจากกระจกมาหาเธอ มุกจ้องมองเงาของตัวเองในกระจก มือของมันกำลังยื่นออกมาราวกับทะลุผ่านกระจกได้ รอยยิ้มบิดเบี้ยวของเงานั้นยังคงอยู่ เธอแทบลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา นี่มันอะไรกัน เธออยากกรีดร้องแต่เสียงนั้นติดอยู่ในลำคอ คำเตือนของครีมยังดังก้องอยู่ในหัว ห้ามพูดห้ามขยับตัวจนกว่าจะเช้า มีเสียงดังมาจากด้านหลัง เหมือนใครกำลังบิดลูกบิดประตู เธอเหลือบตาไปมองแต่ในห้องยังคงเงียบสนิท ประตูห้องล็อกแน่นไม่มีใครเปิดเข้ามา เงาในกระจกตอนนี้ยืนเต็มความสูง มุกเริ่มสังเกตว่ามันดูสูงกว่าตัวเธอจริง เงานั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้ แสงจันทร์ทำให้ใบหน้าของมันยิ่งดูชัดเจน มันไม่ใช่เธออีกต่อไป ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว มุกคิดในใจน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม เธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้น แต่แล้วจู่ๆ เงาในกระจกพูดขึ้น เสียงของมันเบาแผ่วเหมือนเสียงกระซิบแต่คำพูดนั้นชัดเจน สวยแล้วล่ะใช่ไหม มุกเบิกตากว้าง เงาในกระจกเอียงคอยิ้มแปลก ฮ่าฮ่า เอาความสวยนี้ไปสิแต่ต้องแลกกับบางอย่าง มุกอยากหลับตาไม่อยากมองสิ่งนั้นอีก แต่เธอไม่สามารถขยับตัวได้ เธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปในร่างกายของเธอ ความรู้สึกเย็นวาบจากครีมตอนนี้กลับกลายเป็นความร้อนแปลก เธอรู้สึกเหมือนผิวหน้าถูกเผา แต่เมื่อมองในกระจก ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆ รอยสิวและจุดด่างดำหายไปในพริบตา ใบหน้าของเธอสวยงามจนเธอแทบจำตัวเองไม่ได้ นี่มันมหัศจรรย์ มุกกระซิบในใจ แต่ก่อนที่เธอจะดีใจ เงาในกระจกยื่นมือทะลุออกมาจากกระจกจนสุด นิ้วมือเย็นเฉียบแตะที่คางของเธอ แลกเปลี่ยนเสร็จแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอเริ่มแข็งทื่อ มือและเท้าขยับไม่ได้เหมือนถูกตรึงเอาไว้ ไม่ มุกอยากกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่เล็ดลอดออกมา เธอเห็นเงาในกระจกยิ้มเยาะ ก่อนจะก้าวออกจากกระจกอย่างเต็มตัว เมื่อเงานั้นออกมายืนตรงหน้าเธอ มันดูเหมือนมุกทุกอย่าง เหมือนในแบบที่เธออยากให้ตัวเองเป็น เงานั้นยิ้มมุมปาก และพูดประโยคสุดท้ายก่อนเดินจากไป ขอบคุณนะที่ให้ฉันได้เป็นเธอ มุกอยากจะลุกขึ้นไล่ตามแต่เธอทำไม่ได้ ร่างกายของเธอยังถูกตรึงอยู่หน้ากระจก เมื่อมองเข้าไป เธอพบว่าตอนนี้เธอคือเงาในกระจก ใบหน้าที่สวยงามนั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอติดอยู่ในนั้น ไร้เสียงไร้ตัวตน เช้าวันรุ่งขึ้น คนที่ชื่อมุกในร่างใหม่โพสต์รูปเซลฟี่ของตัวเองลงโซเชียล ทุกคนต่างชมว่าเธอสวยจนแทบจำไม่ได้ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า หญิงสาวในรูปนั้นไม่ใช่มุกคนเดิมอีกต่อไป มุกหรือสิ่งที่เคยเป็นเธอนั่งอยู่ในความมืด ในตอนนี้เธอไม่ใช่คนอีกต่อไป เธอเป็นเพียงเงาในกระจก ได้แต่เฝ้ามองมุกคนใหม่ในร่างที่สมบูรณ์แบบ วันรุ่งขึ้น มุกคนใหม่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ร่างกายและใบหน้าที่สวยสมบูรณ์แบบดึงดูดทุกสายตา เธอถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียล คอมเมนต์ถาโถมเข้ามา สวยมากเลยมุก ไปทำอะไรมาหน้าดูแปลมาก ทุกคำชมเหมือนเสียงหัวเราะเยาะที่กระทบจิตใจมุกตัวจริง เธอพยายามตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครได้ยิน คืนวันนั้น มุกในกระจกสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ มุกคนใหม่เริ่มมีอาการแปลกๆ กลางดึกเธอนั่งมองกระจกนิ่งๆ ดวงตาของเธอแดงฉาน และเริ่มพูดกับตัวเอง สวยแบบนี้ต้องไม่มีใครดีกว่าฉันอีก เธอหัวเราะเสียงแหลมอย่างบ้าคลั่ง มุกตัวจริงในกระจกเริ่มตระหนักว่าร่างกายของเธอถูกบางสิ่งครอบงำ เช้าถัดมา มุกคนใหม่ไปที่ร้านของพี่วัน ร้านของเธอดูแปลกตาเหมือนมีบรรยากาศมืดมนปกคลุม พี่วันต้อนรับด้วยรอยยิ้ม หน้าสวยสมใจแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ มุกคนใหม่ตอบเสียงเย็นชา แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้ พี่วันหัวเราะในลำคอก่อนจะพูดเบาๆ ราคาที่ต้องจ่ายมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะ ในกระจกที่ร้าน มุกตัวจริงที่ยังคงถูกขังไว้พยายามกรีดร้อง แต่เหมือนเสียงของเธอถูกดูดกลืน ในขณะที่มุกคนใหม่เริ่มเผยธาตุแท้ของตัวเอง เธอเริ่มพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้มุกตัวจริงเย็นสันหลังว่า ถ้าฉันจะสวยที่สุดคนอื่นก็ต้องไม่เหลืออยู่ มุกคนใหม่เริ่มเผยด้านมืดออกมาเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ความงามที่เธอได้มาจากการแลกเปลี่ยน แต่สิ่งนั้นกำลังกัดกินเธอ เธอเริ่มทำลายชีวิตคนรอบข้าง ทุกคนที่เคยดูดีกว่าเธอถูกผลักให้อยู่ต่ำกว่า ทั้งทางสังคมและทางจิตใจ มุกตัวจริงในกระจกเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่าง เหมือนว่าคนที่ครอบครองร่างของเธอกำลังสูญเสียการควบคุม ทุกครั้งที่มุกคนใหม่ทำเรื่องเลวร้าย เงาในกระจกกลับยิ่งชัดเจนขึ้น เหมือนกระจกกำลังดูดพลังชีวิตของเธอกลับมา คืนหนึ่ง มุกคนใหม่ตื่นขึ้นกลางดึก เธอจ้องมองตัวเองในกระจก แต่คราวนี้เงาในกระจกไม่ใช่เธออีกต่อไป แกเป็นใคร เธอถามเสียงดัง เงาในกระจกยิ้มเย็น ฉันคือคนที่แกขโมยทุกอย่างมา เสียงหัวเราะแหลมดังก้องไปทั่วห้อง แสงไฟในห้องกระพริบวูบวาบ ร่างของมุกคนใหม่ถูกดึงเข้าหากระจก เธอดิ้นรนพยายามหนี แต่ไม่มีใครช่วยเธอได้ ไม่ฉันต้องเป็นคนเดียวที่ได้ทุกอย่าง เสียงเธอเงียบหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น มุกตัวจริงลืมตาตื่นขึ้นมาในร่างเดิมของตัวเอง กระจกที่เคยกักขังเธอแตกเป็นเสี่ยงๆไม่มีร่องรอยของมุกคนใหม่อีกต่อไป เธอมองใบหน้าของตัวเองในกระจก รอยสิวและจุดด่างดำยังอยู่ แต่เธอกลับยิ้มออกมา เพราะเธอรู้แล้วว่า ความงามที่มาพร้อมคำสาปไม่คุ้มค่าที่จะแลก หลังจากคืนสยองขวัญที่จบลง มุกกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เธอตัดสินใจเลิกสนใจเรื่องความงามที่ต้องแลกมาด้วยสิ่งลึกลับ แต่เธอยังไม่สามารถลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่สามารถลืมมุกคนใหม่ที่หายไป เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ มุกคิดว่าทุกอย่างคงกลับสู่ปกติแล้ว แต่วันหนึ่งเธอเลื่อนโทรศัพท์ดูฟีดข่าว และสิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจหล่นวูบ โพสต์หนึ่งจากเพจของพี่วันปรากฏขึ้น พร้อมรีวิวใหม่ๆ เกี่ยวกับครีมผีบอก ขอบคุณพี่วันมากค่ะใช้แล้วสวยจนเพื่อนจำไม่ได้ มุกขมวดคิ้ว ทำไมครีมนี้ยังมีคนใช้อีก เธอพยายามเตือนตัวเองว่าไม่ควรยุ่ง แต่บางอย่างดึงดูดให้เธอกดเข้าไปดู รีวิวในเพจเต็มไปด้วยคำชมเหมือนเดิม และมีคนใหม่ๆโพสต์ภาพใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เมื่อมุกมองดูดีๆ เธอสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติ ทุกใบหน้าในภาพเหล่านั้นมีรอยยิ้มเหมือนกัน รอยยิ้มที่กว้างเกินธรรมชาติ เหมือนรอยยิ้มของเงาในกระจก มุกเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอตัดสินใจส่งข้อความหาจิ๊บเพื่อนสนิทของเธอ จิ๊บเธอจำเรื่องครีมผีบอกได้ไหม อีกฝ่ายตอบกลับอย่างรวดเร็ว จำได้สิทำไมเหรอ เธออย่าลองนะมันอันตราย จิ๊บตอบกลับมาด้วยอีโมจิหัวเราะ เธอคิดมากอีกแล้วฉันก็สั่งมาใช้แล้วล่ะ ข้อความของจิ๊บทำให้มุกใจหล่นวูบ เธอพูดจริงหรือเปล่า มุกพิมพ์ถามอย่างรวดเร็ว จิ๊บส่งข้อความกลับมาสั้นๆ จริงสิเดี๋ยวรอดูหน้าใหม่ฉันได้เลย คืนนั้นมุกไม่สามารถข่มตาหลับได้ ภาพของจิ๊บที่ทาครีมในตอนเที่ยงคืนผุดขึ้นในหัว เธอพยายามโทรหาจิ๊บหลายครั้งแต่ไม่มีคนรับสาย เสียงของเงาในกระจกในคืนนั้นยังคงหลอกหลอน ต้องมีใครสักคนใช้มันอีกแน่ เช้าวันต่อมา มุกรีบไปหาจิ๊บที่บ้าน แต่เมื่อเธอไปถึง บ้านของจิ๊บกลับเงียบผิดปกติ มุกเคาะประตูหลายครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเอื้อมมือบิดลูกบิดประตูซึ่งเปิดออกอย่างง่ายดาย ในบ้านมืดสนิท มีเพียงเสียงแอร์เก่าๆดังเบาๆ จิ๊บ เธออยู่ไหม มุกตะโกนเรียก เธอเดินเข้าไปในห้องนอนของจิ๊บ สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ จิ๊บนั่งอยู่หน้ากระจก ร่างของเธอแข็งทื่อ ใบหน้าของเธอสวยไร้ที่ติดแต่ ดวงตาของจิ๊บไม่มีแววชีวิต และในกระจก เงาที่มองกลับมาไม่ใช่จิ๊บ มุกถอยหลังอย่างหวาดกลัว เงาในกระจกยิ้มกว้าง และพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ ถึงตาเธออีกครั้งแล้วล่ะมุก มุกยืนตัวแข็งทื่อเธอจ้องมองเงาในกระจกที่แสยยิ้ม ดวงตาสีดำสนิทของมันเหมือนกำลังจ้องลึกเข้ามาในจิตใจของเธอ ไม่ ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้อีกแล้ว มุกตะโกนลั่นหันหลังเตรียมวิ่งหนี แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกจากห้อง เสียงของเงาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอคิดว่าหนีพ้นเหรอ เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันไปแล้ว มุกพยายามไม่ฟังเธอวิ่งออกจากบ้านของจิ๊บ แต่ภาพของเพื่อนที่นั่งแข็งทื่อหน้ากระจกยังคงติดอยู่ในหัว เธอพยายามโทรหาใครสักคน แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับขาดหายไป เหมือนทั้งโลกกลายเป็นพื้นที่ปิดล้อม มุกหยุดวิ่งเมื่อพบว่าตัวเองกลับมายืนหน้าบ้านอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอหันมองไปรอบๆแต่ทุกอย่างเงียบสงัด ราวกับว่าทั้งหมู่บ้านไม่มีคนอยู่ มุกเริ่มสังเกตบางสิ่งที่ทำให้เธอเย็นสันหลัง หน้าต่างทุกบ้านมี กระจก และในกระจกทุกบาน เธอเห็นเงาของตัวเองยิ้มกลับมาทุกครั้ง มุกทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม พอแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งกับมันอีกแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากทุกกระจก มันไม่เคยจบ เธอรู้ดี ในตอนนั้นเอง ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว เหตุการณ์ในคืนแรกที่มุกใช้ครีม เงาที่เธอเห็นในกระจก ตอนนั้นมันไม่ใช่เพียงเงาธรรมดา มันเป็นตัวตายตัวแทน และทุกครั้งที่มีคนใช้ครีมนี้ คำสาปจะส่งต่อจากคนหนึ่งไปยังอีกคน ใครก็ตามที่ยอมแลกจะถูกดึงเข้าสู่กระจก เพื่อกลายเป็นเงาของผู้ใช้คนต่อไป มุกเริ่มเข้าใจความจริงที่น่าสะพรึงกลัว นี่ฉันกำลังจะต้องกลับไปที่กระจกอีกงั้นเหรอ เธอพึมพำ แต่เสียงในกระจกตอบกลับอย่างเย็นชา ไม่ใช่แค่เธอแต่ทุกคนที่เคยเกี่ยวข้องกับมัน ในตอนนั้น มุกรู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้คำสาปนี้ดำเนินต่อไป เธอรีบลุกขึ้นยืน และตัดสินใจกลับไปหาพี่วัน บ้านของพี่วันอยู่ห่างออกไปในเขตชานเมือง มุกเคยเห็นมันผ่านโพสต์ในเพจ แต่เมื่อเธอมาถึง สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเธอคือบ้านร้างที่ดูเหมือนถูกทิ้งไว้นานหลายปี ไม่จริง มุกเดินเข้าไปในบ้าน ภายในมีแค่ความมืดและเงียบงัน ไม่มีร่องรอยของพี่วันหรือแม้กระทั่งหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นที่ขายครีม แต่เมื่อมุกเดินลึกเข้าไปในบ้าน เธอพบห้องหนึ่ง ประตูห้องแง้มไว้เล็กน้อย มุกผลักประตูเข้าไป และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ขนลุกเกรียว ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยกระจกทุกขนาด ในกระจกแต่ละบาน เธอเห็นเงาของคนมากมาย ทุกคนมีสีหน้าโศกเศร้า และในบานหนึ่ง มุกเห็นจิ๊บยืนอยู่ ดวงตาของจิ๊บเต็มไปด้วยความกลัว ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาดังออกมาจากกระจก มุกก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทันใดนั้นเอง กระจกทั้งหมดในห้องแตกกระจาย เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้น และเงาที่เคยปรากฏในกระจกก็รวมตัวกัน กลายเป็นร่างสูงใหญ่ มันจ้องมุกด้วยดวงตาวาววับ เธอคิดว่าหยุดเรื่องนี้ได้เหรอ มันพูดด้วยเสียงหลายเสียงซ้อนกัน คำสาปนี้จะอยู่ต่อไปตราบใดที่ยังมีคนอยากสวย มุกยืนตัวแข็ง เธอรู้ว่าการต่อสู้กับคำสาปนี้อาจไม่มีวันชนะ แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอหยิบกระจกบานเล็กที่อยู่ในกระเป๋า และพุ่งเข้าใส่เงานั้น แสงจากกระจกเล็กบานนั้นสะท้อนแสบตา เสียงกรีดร้องดังสนั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เมื่อมุกลืมตาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านของพี่วัน ไม่มีร่องรอยของเงาหรือกระจกแตก แต่ในมือของเธอ กระจกบานเล็กที่เธอใช้ต่อสู้ กลับมีเงาของเธอเองยิ้มอยู่ข้างใน และเธอรู้ว่าคำสาปยังไม่จบ มุกจ้องมองกระจกบานเล็กในมือ เงาของเธอในนั้นยิ้มกว้าง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเธอ มันดูเย้ยหยันและเหมือนกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง เธอพยายามปล่อยมันหล่นแต่กระจกกลับเหมือนติดแน่นอยู่ในมือ ยิ่งเธอดิ้นรนเสียงหัวเราะแหลมต่ำยิ่งดังขึ้น เธอไม่หนีพ้นหรอก มุกตัดสินใจเก็บกระจกนั้นไว้ เธอรู้ว่าเธอจำเป็นต้องหาวิธีจบเรื่องนี้ คำสาปของครีมผีบอกจะต้องถูกทำลาย แต่เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน ในหัวเธอมีคำถามมากมาย พี่วันคือใคร คำสาปนี้เริ่มต้นได้อย่างไร มุกนึกถึงรีวิวในเพจที่เธอเคยเห็น ในนั้นมีชื่อของผู้ใช้หลายคน บางคนโชว์ความสวยเปลี่ยนชีวิต แต่บางคนก็เหมือนหายตัวไป มุกรีบเปิดโทรศัพท์และเลื่อนหาชื่อที่คุ้นตา เธอติดต่อไปหาผู้ใช้คนหนึ่งชื่อเกต ที่เคยรีวิวว่าครีมนี้เปลี่ยนชีวิตเธอ หลังจากส่งข้อความไปหลายครั้ง ในที่สุดเกตก็ตอบกลับมา ถ้าเธอเกี่ยวข้องกับครีมนั่นรีบเลิกยุ่งซะ มุกรีบถามกลับ ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเธอ คำตอบของเกตทำให้เธอขนลุก เพราะตอนนี้ฉันไม่ใช่คนอีกแล้ว มุกรีบขอที่อยู่ของเกต และเดินทางไปหาเธอทันที เมื่อไปถึงเธอพบบ้านโทรมๆที่ดูเหมือนไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อมุกเคาะประตู เสียงแหบพร่าดังมาจากด้านใน เข้ามาสิ ในบ้าน มุกพบผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอแทบจำไม่ได้ว่าเคยเป็นเกต ใบหน้าของเกตเต็มไปด้วยริ้วรอยเหมือนคนชรา แม้เธอจะอายุเพียง30ต้นๆ นี่คือราคาของความสวย เกตพูด ครีมนั่นให้สิ่งที่เธอต้องการแต่จะเอาทุกอย่างของเธอไป มุกเล่าเรื่องของตัวเองให้เกตฟัง รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิ๊บและกระจกในมือเธอ เกตฟังอย่างตั้งใจก่อนจะพูดว่า ฉันพยายามหาวิธีทำลายมันมานานแต่ไม่เคยสำเร็จ มุกถามด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีวิธีหยุดมันเลยเหรอ เกตหยิบกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งออกมา เป็นเอกสารที่เธอค้นพบจากการสืบเรื่องของพี่วัน มีวิธีเดียวต้องคืนทุกอย่างให้คนที่เริ่มคำสาปนี้ มุกมองกระดาษนั้น ในนั้นเป็นชื่อและที่อยู่ของใครบางคน ไม่ใช่พี่วันแต่เป็นหญิงชราที่ชื่อนางสมนึก ผู้หญิงคนแรกที่สร้างครีมนี้ขึ้นมา ตามที่เอกสารระบุไว้ นางสมนึกเคยเป็นหมอผีที่หลงใหลในความงาม เธอสร้างครีมนี้ขึ้นมาจากส่วนผสมต้องห้าม แต่สุดท้ายเธอกลับถูกคำสาปของตัวเองเล่นงาน มุกตัดสินใจไปตามที่อยู่ในเอกสาร บ้านของนางสมนึกตั้งอยู่ในหมู่บ้านร้างกลางป่า เมื่อไปถึง เธอพบบ้านเก่าแก่ที่เหมือนถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี ประตูเปิดออกโดยที่เธอไม่ได้แตะ และเสียงเย็นๆก็ดังมาจากในบ้าน เธอมาถูกทางแล้ว มุกเดินเข้าไปในบ้าน ห้องกลางบ้านเต็มไปด้วยกระจกเหมือนกับที่บ้านพี่วัน ในนั้นมีเงาของนางสมนึก หญิงชราที่มีดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มที่น่ากลัว เธออยากจบเรื่องนี้เหรอ มุกพยักหน้า งั้นแลกมาสิ มุกรู้ทันทีว่าการจบคำสาปนี้ หมายถึงการแลกชีวิตของเธอเอง แต่ถ้าเธอไม่ทำ คำสาปจะยังคงอยู่และคนอื่นจะต้องเจอชะตากรรมเหมือนเธอ เธอหยิบกระจกบานเล็กในมือและยื่นให้เงานั้น เอามันไปแล้วจบเรื่องนี้ซะ นางสมนึกหัวเราะเสียงเย็น ก่อนที่กระจกในมือมุกจะเปล่งแสง และทุกอย่างรอบตัวก็พลันหายวับไป มุกลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมายืนอยู่หน้ากระจกในห้องของตัวเอง แต่คราวนี้ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเงาน่าสะพรึงกลัว เธอหยิบกระจกบานเล็กขึ้นมาดู มันกลายเป็นเพียงกระจกธรรมดา คำสาปจบลงแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น มุกตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังผ่านโซเชียล เธอเตือนทุกคนว่า อย่าหลงเชื่อสิ่งที่ดูเหมือนจะง่ายเกินไป โดยเฉพาะความงามที่มาพร้อมคำสาป แต่แม้เธอจะพยายามเตือนเพียงใด เธอก็รู้ว่า ตราบใดที่คนยังอยากสวย คำสาปนี้อาจย้อนกลับมาอีกครั้ง